ดูดวงวันที่ 11 กันยายน ถึง 17 กันยายน 2566 ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม การได้พบกับเพื่อนเก่าๆในช่วงนี้ จะทำให้ท่านได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ดีๆ ที่จะช่วยต่อยอดในเรื่องที่ท่านต้องการ ทำได้อย่างดีต่อไป การเงิน ได้เงินในส่วนที่คิดว่าไม่ได้แล้วมาอย่างไม่คาดคิด หากติดตามอย่างต่อเนื่องและทำตามขั้นตอน โชคลาภ จากการเสี่ยงโชค สิ่งที่ไม่เคยทำหากลองทำดู ก็สร้างโอกาสในการได้รับโชคบางอย่างได้โดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ งาน ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีความถนัด ก็อย่าปฏิเสธ เพราะนั่นคือมิติใหม่ที่จะทำให้ท่านก้าวหน้าขึ้น ในอีกด้านที่ไม่เคยทำมาก่อน ความรัก สิ่งที่คาดหวังกับคนรัก หากไม่ได้ในสิ่งหนึ่ง ก็จะได้ในสิ่งอื่นมาทดแทน ใจเย็นให้มากขึ้นก็ไม่ผิดหวัง สุขภาพ หากรู้สึกวิงเวียนศีรษะ ควรเข้าพบแพทย์ เพื่อหาคำแนะนำในการดูแลตนเอง เพื่อไม่ให้เป็นอะไรมาก หากปล่อยทิ้งไว้